เรามาดูนะครับเกี่ยวเรื่องของไอเดียในการจัดร้านค้าออนไลน์นะครับเพราะว่าในปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยเราเข้าสู่ยุค 9 แล้ว พอเข้าสู่ยุค 9 เนี่ยเป็นยุคแห่งเรื่องของไฟนะครับเกี่ยวเรื่องของการกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องของระบบออนไลน์เกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีนะครับการปรับเปลี่ยนนะครับมันก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะยังเปิดหน้าร้านอยู่แบบปกตินะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบนี้อาจจะไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปี 67 ต้นไปนะครับการค้าขายเนี่ยจะเข้าสู่ระบบดิจิตอลมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบเงินออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นการสำคัญนะไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลหรือการซื้อขายต่างๆเนี่ยก็จะต้องมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องของการขนส่งที่จะต้องมีความรวดเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดที่จะทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จท่านจะต้องไปปรับเปลี่ยนกระบวนการของท่านเนี่ยให้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการค้าการขายการใช้อัตราแลกเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดบริหารเวลาเกี่ยวเรื่องของการขนส่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าจะแข่งขันกับคนอื่นได้ไม่ทันเอาละครับคราวนี้เราก็มาดูนะว่าเราจะจัดร้านค้าของเรายังไงให้รู้สึกว่าแข่งขันกับชาวบ้านได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์ทำงานโฆษณาหรือต้องการแบบออกหน้ากล้องบ่อยๆ ต้องบอกไว้ก่อนครับปีหน้าเนี่ยปี 67 นะครับเป็นปีที่ต้องออกหน้ากล้องออกสื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นฉากประกอบเหล่านี้นะสังเกตดูนะครับเราก็จะใช้โทนนะครับที่แสงสว่างมากขึ้น อย่ามืดอย่าทึบจนเกินไป ถ้าเกิดใครที่ชอบทำแบบฉากมืดๆนะรับรองค้าขายปีหน้าเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากพอสมควร เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถที่กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายออนไลน์ให้มันดีขึ้นได้นะครับโดยนะครับเวลาเราจัดฉากแบบนี้แสงสว่างต้องเพียงพอแล้วล่ะจะให้รู้สึกว่าสว่างให้มัน bright ขึ้นมาก่อนเนี่ยถือว่าดี อย่างที่2นะครับก็คือการใช้ลักษณะของพวกฮวงจุ้ยก็ได้มาจัดนะครับในทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะหรือจะเป็นห้องสตูดิโอของท่านก็ได้ เราก็สามารถกระตุ้นได้โดยการใช้ลักษณะของต้นไม้ครับต้นไม้สีเขียวๆทรงสูงๆนิดนึงนะไม่ใช่แบบอ้วนๆป้อๆไม่เอานะเอาแบบทรงสูงๆนิดนึงนะครับจะแซมพวกสีแดงๆนิดนึงก็ได้ครับเดี๋ยวดูอย่างนี้ก็ได้นะเราใช้ลักษณะนี้วางเอาไว้นะครับประดับตกแต่งเอาไว้ก็ได้นะครับตรงนี้ในลักษณะของทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับของทางด้านบ้านของท่าน เวลาท่านโฆษณาไลฟ์สดไปก็ใช้ไปก็กระตุ้นได้ไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญนะเลือกแบบแก้วสวยๆหน่อยนะ <laughs> ใส่น้ำให้รู้สึกสดชื่นใช้แต่ที่สำคัญต้องใช้ดอกไม้จริงนะครับผมนะครับถ้าเป็นพลาสติกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะเอาดอกไม้จริงไว้ก่อนอย่างนี้ครับถือว่าจะดีที่สุดอย่างที่2นะครับที่จะช่วยกระตุ้นโชคเกี่ยวเรื่องของด้านออนไลน์ได้นะครับก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยจะเกี่ยวเรื่องของการโฆษณาไอเดียประชาสัมพันธ์นะครับคนที่ชอบพูดชอบสอนหรือคนที่แบบประเภทที่ว่าชอบทำคอนเทนต์สร้างสรรค์นะทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นนะเราก็สามารถกระตุ้นได้โดยใช้ลักษณะของดอกไม้สดไปเลย ดอกไม้สดมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยถือว่าดีเลยตรงนี้ที่สำคัญสามารถกระตุ้นเรื่องของเสน่ห์ความรักได้ด้วยนะ
Okay.
และต่อมานะครับถ้าจะกระตุ้นเกี่ยวให้มีโชคมีเงินการค้าขายขนส่งที่ดีขึ้น เราก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆว่าทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกของบ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องพวกเป็นน้ำพุก็ได้นะครับหรือเป็นพวกโคมไฟสีฟ้าๆก็ได้ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยกระตุ้นให้มีโชคมีลาภนะครับได้เช่นกัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาไลฟ์สดนะเราก็อาจจะต้องมีพวกเครื่องประดับพวกนี้ ของประดับตกแต่งบ้างอาจจะเป็นต้นไม้เล็กๆแต่แนะนำนะไม่ต้องใหญ่เกินไปนะเดี๋ยวจะบังหน้าบังตาใช้ต้นเล็กๆก็ได้ครับแต่ว่าขอให้เป็นดอกไม้จริงมีดอกไม้สวยๆครับสัก 4-5 ดอกก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับวางเอาไว้ประดับไว้มุมไหนก็ได้ที่เราถนัดตรงนี้ก็จะทำให้ลักษณะคล้ายๆว่ามันก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นเพราะปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งลักษณะของไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับและการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นนะครับเน้นเกี่ยวกับต้นไม้เนี่ยก็สามารถช่วยได้เช่นกันนะครับ สำหรับคนนะครับที่ทำการธุรกิจทางด้านค้าขายออนไลน์นะครับถ้าเกิดท่านต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจออนไลน์ของท่านนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาทางด้านแอปพลิเคชัน Horoworld นะครับรหัส 495 ก็ได้มาปรึกษากันนะครับว่าจะจัดร้านยังไงจะตกแต่งร้านยังไงหรือว่าจะค้าขายธุรกิจอะไรเพื่อให้รุ่งในช่วงปี 67 เป็นต้นไปนะครับก็สามารถเข้ามาคุยได้แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับเน้นเรื่องของความสดใสเอาไว้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้ท่านมีโชคมีลาภเข้ามาได้มากขึ้นและที่สำคัญนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายนะครับประสบความสำเร็จร่ำรวยในช่วงปี 67 ทุกท่านนะครับ